สื่อกัมพูชาครับเปิดเผยตัวเลขนะครับบอกว่าวันนี้มีชาวกัมพูชามากกว่า 150,000 คนครับออกมาร่วมเดินขบวนในกรุงพนมเปญครับแล้วก็ถือรูปภาพของผู้นำโบกธงชาติและร้องเพลงชาติกัมพูชาอย่างพร้อมเพรียงนะครับเพื่อแสดงพลังสนับสนุนและแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับรัฐบาลและทหารครับ ฮุนมานีรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชาครับซึ่งเป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมนี้บอกว่าการรวมตัวกันในวันนี้เป็นมากกว่าการรวมตัวของครอบครัวเขมรเพื่อแสดงความสามัคคีจิตวิญญาณอันเข้มแข็งและความไว้วางใจของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลและกองทัพครับ นอกจากนี้ยังบอกด้วยนะครับว่าการรวมตัวกันในครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าเมื่อกัมพูชาถูกคุกคามประชาชนกัมพูชาจะไม่นิ่งเฉยถ้ามีการดูหมิ่นเกียรติและบูรณภาพแห่งดินแดนของประชาชนกัมพูชาครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพระวิหารของกัมพูชาบอกว่ามีการอพยพประชาชนมากกว่า 3,000 คนจากทั้งหมดกว่า 9,000 คนที่อาศัยอยู่ใน 6 หมู่บ้านในพื้นที่แนวหน้าอพยพไปยังสถานที่ปลอดภัยที่ทางการท้องถิ่นจัดเตรียมเอาไว้เนื่องจากประชาชนกลุ่มดังกล่าวมีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การเผชิญหน้ากันระหว่างทหารกัมพูชากับทหารไทย และยังเปิดเผยว่าสถานที่ที่ทางการท้องถิ่นเตรียมเอาไว้อยู่ห่างจากชายแดนประมาณ 100 กิโลเมตรค่ะซึ่งทางการจัดเตรียมอาหารสิ่งของจำเป็นสำหรับประชาชนไว้แล้วโดยได้รับความช่วยเหลือจากสภากาชาดกัมพูชาและหน่วยงานของรัฐบาลพร้อมทั้งร้องขอให้ผู้ใจบุญช่วยบริจาคอาหารผักปลาเนื้อสัตว์และสิ่งของอื่นๆให้กับทางการท้องถิ่นเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนในศูนย์แห่งนี้
ด้านฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาครับเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาทุกคนให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของชาติเหนือสิ่งอื่นใดนะครับและให้ไว้วางใจรัฐบาลในการจัดการกับสถานการณ์ชายแดนที่เกิดขึ้นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในความพยายามที่จะนำเรื่อง 4 พื้นที่พิพาทขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแล้วก็บอกว่าเรื่องข้อพิพาททางพรมแดนเป็นเรื่องจริงไม่ใช่ละครทางการเมืองตามที่มีบางกลุ่มออกมากล่าวอ้าง ด้านสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาครับเรียกร้องให้ประชาคมโลกสนับสนุนกัมพูชาต่อการยื่นเรื่องพื้นที่พิพาทสู่ศาลโลกนะครับโดยกัมพูชายังคงยึดมั่นการแก้ปัญหาโดยสันติและถูกต้องตามกฎหมายผ่านการเจรจาทวิภาคีและกลไกระหว่างประเทศครับไม่ใช่การเผชิญหน้าทางทหารแล้วก็บอกว่ามีแต่โจรเท่านั้นที่กลัวศาลถ้าบริสุทธิ์ก็ไม่จำเป็นต้องกลัวความยุติธรรมครับ